รับอารมณ์มานะทุกช่องทางทุกรูปแบบนะ ทั้งที่ทุกข์ก็ ทนรับต่อไป นะ เพราะมันยังไม่ตาย นะยังไม่ตายอายตนะมันยังอยู่ มันก็เลยต้องมีช่องทางในการได้รับสัมผัสทางอารมณ์ ยังไงอารมณ์มันก็ต้องเข้ามา หนีไปอยู่ในถ้ำ นะ <laughs> ก็ไม่พ้นอีกใช่ไหม หนีไปอยู่ในป่าในเขา นะหนีจากยุงไปเจอตัวทากนะ ไปเจอปลิง ไปเจอแมลงในป่า จิปาถะสารพัด นะความเปียกชื้น อากาศนะ ที่มันไม่พอดี ไม่สัปปายะ นี่คือสัมผัสที่เราจะเจอเราจะหนีไปไหนมันก็เจอ หนีไปให้เงียบไม่มีอะไร นะ อยู่ในถ้ำเงียบๆมันก็เสียงในหูมันก็วิ่ง อยู่ในหูอีกนะ ไม่พอ นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำใจมันปรุงไปอีก นะ โอ้โห แล้วสัมผัสทางใจนี่ก็เยอะมาก สัมผัสทางใจมันไปได้อะไรไปได้เวทนาสัญญาสังขาร สัญญาก็มีประมาณมากสังขารก็มีประมาณมาก ก็ไปคิดอดีตปรุงอนาคต <coughs> นะ ปรุงไปปรุงมาออกจากถ้ำดีกว่านะ <laughs> มันก็เลยเดี๋ยวเข้าถ้ำออกถ้ำกัน ไม่จบอีกนะ เปลี่ยนถ้ำไม่ดีไปป่า ป่าไม่ดีไปทะเล นะ ครูอาจารย์บางท่านก็บอกมันหลอกผมไป <laughs> ทั่วทุกทิศ ทั่วแดน นะ ผลที่สุด ท่านก็มาหาที่สัปปายะได้แล้วก็อยู่เป็นที่ พระศาสดาเลยบอกอานิสงส์ของการอยู่เป็นที่นะ จะบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ ไม่เสื่อมจากสิ่งที่บรรลุแล้ว จะแตกฉานช่ำชองในบางสิ่งบางอย่างแม้ที่บรรลุแล้ว อาพาธน้อย ถ้าอยู่ประจำที่เนี่ยอาพาธน้อย ถ้าไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็อาพาธเยอะนะ และการอยู่เป็นที่อานิสงส์อีกอย่างจะมีมิตรมาก ก็แปลกนะ บางทีคนคิดว่าเฮ้ยต้องไป เยี่ยมไปมาหาสู่กันไปเยอะๆจะได้รู้จักคนจะได้มีมิตรอันนั้นมิตรน้อย ไปลองดูนะ <laughs> ดูซิว่าอันไหนจะมีมิตรมากอันไหนมีมิตรน้อยแต่พระเจ้าบอกอยู่เป็นที่เนี่ยมิตรจะมาก นะ เหมือนเขาตามตัวเราเจออะนะว่า เนี่ยไปที่เนี่ยอยู่แน่นอน นะ ไม่ใช่ไปหาตัวไม่เจอแล้วไม่รู้อยู่ที่ไหนนะ อ๋อไปโน่นอีกแล้วเชียงใหม่เอาไปที่อ๋ออยู่ยะลาอ๋อนู่นอยู่ต่างประเทศอยู่นี่ ตายจะหากันไม่เจอเลย นี่อานิสงส์ การอยู่เป็นที่สำคัญก็คือเราจะได้บรรลุในสิ่งที่ยังไม่บรรลุ นะ แล้วก็ไม่เสื่อมจากสิ่งที่บรรลุแล้ว ไอ้ที่บรรลุแล้วก็ไม่เสื่อมนะ แล้วก็แถมยังแตกฉานช่ำชองใน บางสิ่งบางอย่างแม้ที่บรรลุแล้ว ดังนั้นถ้าเราเจอที่สัปปายะแล้วก็อยู่ไปเถอะ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงที่นั้นมันสัปปายะไม่สัปปายะ ไม่ใช่สัพพัญญู ไม่อาจรู้ได้อีก ก็ต้องอาศัยองค์ความรู้ของผู้เป็นสัพพัญญู พระองค์ก็วางไว้หลักเกณฑ์การคบบุคคล นิคมนครเมืองหลวง นะสถานที่บุคคลต่างๆเนี่ยคบแล้วเนี่ยอยู่แล้วอาศัยที่นั่นแล้วเนี่ย สติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้สมาธิที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น อันนี้ให้อยู่ไป อยู่แล้วเนี่ย สติตั้งขึ้นได้สมาธิตั้งขึ้นได้แต่ เอกลาภปัจจัยไม่ค่อยดี ท่านก็บอกไม่เป็นไร บวชมาไม่ได้เอาเพื่อเอกลาภปัจจัย นะไม่ได้เพื่อเอาเอกลาภปัจจัย ก็ให้อยู่ไปแต่สติดีสมาธิดีโอเค แต่ถ้าอยู่แล้วเนี่ย สติก็ตั้งขึ้นไม่ได้สมาธิก็ตั้งขึ้นไม่ได้ แต่เอกลาภปัจจัยดี น่าคิดเนาะ อยู่ดีไหม ก็มีจังหวะมีเวลาก็ ไปเปลี่ยนไปซะนะ แต่จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่พิจารณาเอาเอง นะเพราะเอกลาภปัจจัยดีแต่ สติสมาธิไม่ได้เรื่อง แต่ถ้าสติสมาธิก็ไม่ได้เรื่องสติก็ตั้งขึ้นไม่ได้สมาธิก็ไม่ดี เอกลาภยังไม่ดีอีก นะ โอ้อันนี้หนักหนาสาหัส นะ จีวรก็หามาได้ยากบิณฑบาตก็ฝืดเคือง นะ ที่อยู่อาศัยก็ไม่สัปปายะ นะอาหารน้ำก็โอ้ลำบากทำยังไง พระศาสดาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนให้หลีกไปจากที่นั้นเสียโดยด่วน รีบไปเลยนะ ภาวนาก็ไม่ดีเอกลาภก็ไม่ดีเนี่ย รีบไปทันทีเลยถ้าพิจารณาเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ไปเถอะ อยู่ไม่ได้แล้ว นะ เพราะนั้นโดยหลักภาวนาไม่ขึ้นนี่ไม่ได้แล้ว นะ แต่ถ้าสติที่ยังตั้งขึ้นไม่ได้ก็ตั้งขึ้นได้สมาธิที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้น แต่เอกลาภปัจจัย ดีด้วย นะ พระศาสดาบอกว่า จะเป็นบุคคลหรือสถานที่ก็ตามให้อยู่ไปตลอดชีวิต <laughs> อย่าหลีกไปเสียเลย นะ อยู่ไป แม้จะถูกขับไล่นะ <laughs> แม้จะถูกขับไล่ก็ทนนะอยู่ไป นะ ถูกขับไล่ทำยังไง ไม่ใช่ทนอย่างเดียว ต้องไปทำอะไรไปขอขมา ใช่ไหม ก็ไปขอขมา แล้วก็อยู่ไป เพราะว่าภาวนาก็ดีเอกลาภก็ดี ก็จะไปหาที่ไหนล่ะ นะเดี๋ยวก็ไปเจอที่ไม่ดี นี่ก็เป็นหลักเกณฑ์ในการที่จะใช้พิจารณา นะว่า บุคคลหรือสถานที่ที่เรา เข้าไปเสพคบเนี่ย เราควร เสพคบหรือไม่ มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แต่ถ้าคนคนนี้สำเร็จเป็นอรหันต์แล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนดีหมด นะ ไอ้ที่เขาว่าไม่ดีก็ดี นะ แก้ได้ปรับได้หมด นะ มันไม่มีอะไรที่จะ ลากเราดึงเราไปละ นะหรือไม่มี อะไรที่จะมารั่วลดนะครอบงำ ให้เราต้องกระทบกระเทือน นะ ไม่มีตัวให้กระเทือนไง ถ้ามีตัวก็กระเทือน <laughs> ดีก็กระเทือน ไม่ดีก็กระเทือนอุเบกขายังกระเทือนเลย นะ เพราะมันมีตัวไง ถ้าทำตัวเป็นขอทานเนี่ยง่ายนะภิกขุทำตัวเป็นขอทานเนี่ยสมกับอาชีพของตนเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะเสียนะ อยู่ได้หมดแหละนะ ก็อยู่ง่าย อยู่ง่ายกินง่ายไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร มันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็ เหมือนโคเขาขาดเลย ทีนี้ ไม่ขวิดไม่อะไรใครนะ ยอมโดนขวิดอย่างเดียว ยอมถูกขวิดนี่นึกถึงพระสูตรอะไร ฮะ ยอมอย่างเดียวไม่ต้องเขาจะทำอะไรก็ทำไป อะไร เขาเอาเลื่อยมาเลื่อยเธอเป็นสองท่อนใช่ไหม จะมีจิตคิดประทุษร้ายเขาไหมไม่ นะเปล่งวาจาชั่วหยาบไหมไม่ นะแถมอะไรให้เขาไปอีก เมตตานะเจริญเมตตามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ นะเป็นยังไงล่ะทำได้ไหม นะ ต้องทำนะเนี่ย เพราะเราจะได้คุ้นเคยเกิดอุปนิสัย ในความเป็นกุศล <coughs> และทิ้งอนุสัย ในการเสพคบอารมณ์อกุศล นะ เพราะเขาเอาเลื่อยมาเลื่อยเราเนี่ย นะ ถ้าเรามีจิตคิดประทุษร้ายเนี่ย นรกเกิดกับเราแล้ว นะ เราได้ผืนนาที่เป็นผืนนาเลวฝั่งอกุศลแล้ว ถ้าอัตภาพตรงนั้นเราตายไปไม่มีใครมาช่วย เราก็ไปนรกต่อไม่คุ้มเลย ด่ามันในใจได้แป๊บเดียวแล้วเราไปเกิดในนรกนะ ไม่คุ้มไง ไม่ด่ามันดีกว่า มีเมตตามัน แล้วเราได้ไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ ส่วนมันมีจิตคิดประทุษร้ายเรามันไปเกิดในนรก <laughs> ใช่ไหม อันนี้ความคุ้มค่ามันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ต่างคนต่างก็ต้องหนีเอาตัวรอดของตัวเอง สัจธรรมความจริงเป็นอย่างนี้เนี่ยใครไม่รู้ก็ช่วยไม่ได้ไง ก็เป็นผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกก็แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ สังสารวัฏนั้น สัตตานังผู้นั้นก็ลำบาก ทุกข์มากกว่าสุข ก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่า <coughs> ตัวเอง นะ ไม่มีโอกาสได้สดับหรือได้สดับแล้วไม่มีโอกาสไม่ฝึกฝนตนเอง ไม่หักห้ามใจไม่หักห้ามอารมณ์ ใช่ไหม เมื่อไม่ห้ามใจไม่ห้ามอารมณ์ปล่อยให้ปรุงไป มันก็ปรุงทางอกุศลมากกว่ากุศลน่ะ ตามอนุสัยของสัตตานังทั้งหลายซึ่งมีความเป็นปุถุชนอยู่เป็นพื้น นะ ดังนั้นเขาจะว่าจะด่าจะทำร้ายอะไรเราก็ พระศาสดาบอกให้เธอเนี่ยนึกถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อย เขาด่ามาเนี่ย เอาเลื่อยมาเลื่อยเธอหรือยังยัง เขาเงื้อมือประหารเนี่ยเอาเลื่อยมาเลื่อยหรือยังยัง เขาประหารเธอด้วย ฝ่ามือด้วยก้อนดินด้วยท่อนไม้ ถึงกับเอาเลื่อยมาเลื่อยหรือยังยังเบายังเบานะ ยังเล็กน้อยมาก ดังนั้นพอเวลาสาวกเนี่ยนึกถึงโอวาทอันเปรียบด้วยเลื่อยแล้วเนี่ย ทุกเรื่องเป็นเรื่องเล็กหมดเลยเห็นนะ เรื่องอะไรที่ประสบกับเราเนี่ยโอ้เรื่องเล็ก นะ จะเสื่อมลาภ จะเสื่อมยศ นะจะถูกนินทาจะเกิดความทุกข์ใดๆก็เอาละ มันยังไม่ถึงขนาดกายมันถูกเลื่อยขาดเป็นสองท่อนก็เอาละ นะ อยู่สู้ต่อไป นะ ปฏิบัติต่อไปเจริญอานาปานสติ เนี่ยคนมันต้องฉลาดไง อันนี้มีปัญญา นะ ดังนั้นคนที่ขาดปัญญาเนี่ยมีความทุกข์ทุกข์เยอะ นะ จะมีความทุกข์ทุกข์เพราะตั้งแต่ไม่ได้สดับหรือสดับแล้วไม่นำมาปฏิบัตินะ ปฏิบัติแล้วปฏิบัติน้อยยังไม่เห็นผล นะ นั้นถ้าเห็นผลแล้วเนี่ยไปสบาย ทีนี้ผัสสะมาอะไรมากระทบก็ จะเป็นโสมนัสโทมนัสอุเบกขามีปัญญาหมด ไม่ขาดปัญญา